ไทตี้บอกว่าบางครั้งเงินก็ซื้อความมันให้กับชีวิตไม่ได้นะครับจริงความมันหรือว่าไอ้ความที่เรารู้สึกมีพลังจากภายในเนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่เรามีเงินอย่างเดียวบางทีการมีเงินก็ทำให้ใจเราชื้นเนาะทำให้เรารู้สึกเป็นซัมวันถ้าเกิดเรายังไปยึดติดกับไอ้ตัวเงินอยู่แต่ถ้าเกิดข้างในของเรามั่นคงมากพอ มันมีตั้งหลายทางที่เราจะเอาชีวิตเรารอดได้ถ้าเกิดคุณมีสวนอย่างตุ๊บตาบอย่างเงี้ยพี่ว่าเราก็ไม่ต้องซื้อผักอ่ะมันก็ประหยัดเงินไปได้ตั้งเยอะตั้งแยะหรือว่าถ้าเราเป็นคนที่มีคุณค่ากับโลกอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นนักบวชบางรูปที่เขามีคุณค่าเขาก็สามารถโอ้โหมีญาติโยมนำของมาถวายเยอะแยะคือมันอยู่ที่คุณค่าที่เราปล่อยไปกับโลกพี่มองอย่างนี้นะ มันไม่มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของเราเลือกที่จะทำอาชีพหรือว่าทำงานอะไรนะแต่คุณค่าไอ้สิ่งที่เราทำอ่ะมันให้กับโลกได้มากน้อยแค่ไหนโลกอ่ะมันก็จะตอบแทนกลับมากับเราได้มากน้อยเท่านั้นนั่นแหละครับ เอ่อยกตัวอย่างแล้วกันไม่รู้ถ้าเกิดอธิบายอย่างนี้ใครจะเข้าใจไหมสมมุตินะว่าอืม มึงตบ มึงเหวี่ยงแขนเนี่ยเหวี่ยงมือมึงอ่ะตบยุงสักตัวหนึ่งอ่ะ มียุงมากัดบินมากัดแขนอย่างเงี้ยครับเราตบยุงสักตัวหนึ่งเว้ยเหวี่ยงมือไปนะตบยุงตายยุงตายไปหนึ่งตัวไอ้สังคมสิ่งแวดล้อมโลกแม่งไม่ได้สะเทือนที่อะไรเลยถูกต้องไหมคือมึงแค่ตัดรำคาญชีวิตมึงไปแต่ถ้าเกิดมึงตบเหวี่ยงมือตบอย่างเงี้ยเหมือนกันเนี่ยสมมุติว่าไปตบหัวใครสักคนหนึ่งอะเอฟเฟกต์ที่ให้มากับโลกมันต่างกันไหม คนเนี่ยมีมี power มากกว่ายุงไงไปตบหัวใครเนี่ยต่อให้เป็นเพื่อนหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องมี reaction บางอย่างกลับมาสมมุติว่าไปตบหัวคนสำคัญในโลกสักคนหนึ่งอะตบหัวพระราชาสักพระองค์หนึ่งอย่างเงี้ยในประเทศของเขาอะ มึงคิดดูดิว่าแบบเขาเป็นคนที่มีความหมายกับประชาชนของเขาอะมึงไปตบหัวเขาอย่างเงี้ย การเหวี่ยงมือตบหัวครั้งเดียวเหมือนกันนะครับแต่มึงจะโดนอะไรกลับมาเยอะแยะ ต่างกันกับการตบยุงอ่ะเข้าใจป่ะ เนี่ยคือการออกแรงเท่ากันครั้งเดียวเหมือนกันแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่มันกลับมาเนี่ยมันไม่เท่ากันเรามีชีวิตเรามีโอกาสที่เกิดขึ้นมาบนโลกแล้วอ่ะถ้าเราจะปล่อยพลังเพื่อไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราทำเพื่อที่ต้องการเงินอย่างเดียวมันก็ได้แค่เงินอย่างเดียวแต่ถ้าเรา add คุณค่าเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งนั้นมากขึ้นเนี่ย โลกก็จะตอบแทนเรามามากขึ้น ที่จะมองไปเวนั้นนะนะคือหลังๆเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นมันอาจจะสุดโต่งหรือว่ามันจะขวางโลกในมุมมองของใครอันนี้พี่ก็ไม่รู้แต่ว่าพี่พี่รู้สึกว่าพี่เชื่ออย่างนั้นธรรมชาติของโลกมันจะตอบแทนเราเองพี่ไม่เชื่อครับว่าการที่เราจะทำดีการทำสิ่งที่มีคุณค่าจากภายในของเราเนี่ยทำให้มันโลกมันดีขึ้นแล้วเราจะต้องแบบอดตายอย่างนั้นน่ะไม่จริง อืม